ครับผมนี่ก็ เจ้าของ เจ้าของยาสูบนะครับ มาดูกิจการนะครับ ยาสูบ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับผม นี่ครับวิธีการเด็ดใบ ยาสูบครับ ใบใหญ่มากเลยครับที่ไร่เนี่ยครับ นี่มือฉมังครับ <laughs> พัทยาเลยครับผม น้องคอยพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ ที่ไหนครับเนี่ยคุณจำแนนแนะนำหน่อยเร็ว เราอยู่ตรงไหน
อะไรอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้อะไรนะพี่แบงค์เกิดอะไรนะ
น้ำก็ เพชรบูรณ์
น้ำก็ แวะมา รับ กลิ่นไอธรรมชาติ น้ำตกก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นผาอีก น้อง มือมามือผายครับมือก็ต้องผายด้วยครับ มาเก็บรูป บรรยากาศช่วงเย็น ท้องนาครับ สวยครับ จิบเบียร์
เย็บไปแล้ว
วิวมันได้ ช่วงระหว่างรอคิวอาบน้ำครับ
นั่งชมวิว
นั่งชมวิวกันสองพ่อลูก
หน้าเหมือนกันเปี๊ยบ
อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นแล้วก็จบวันนี้พรุ่งนี้ ก็ ไปอีกหนึ่งที่ ว่ากันใหม่
ที่ไหน
ไหนล่ะเราก็ลืม บนเขาค้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำไมหน้าหนูกลมจัง
ก็กลมอยู่นะ พรุ่งนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ คิวอาบน้ำแล้วครับ
วันนี้นะคะเรียนจะมาพาไป รีวิว ห้องของเจนค่ะ
จะรู้เรื่องไหมครับ
<laughs>